สวัสดีค่ะ วันนี้ Grab ขอนำเสนอวิธีการแลกแต้มสะสมเพื่อรับของขวัญใน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ล็อกอินเข้าหน้าเว็บเพื่อตรวจสอบแต้มสะสม เมื่อท่านเข้ามาในหน้าตรวจสอบแต้มสะสมของเว็บไซต์ grab driver th dot com เพียงท่านใส่อีเมล address ที่ใช้สมัครกับ Grab และเลขบัตรประชาชน สี่ ตัวท้ายของท่านเพื่อเป็นรหัสผ่าน เพียงเท่านี้แต้มสะสมรวมของท่านก็จะปรากฏขึ้น ท่านสามารถทำรายการอื่นต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นใช้แต้มแลกของขวัญ ตรวจสอบสิทธิประโยชน์และส่วนลดร้านค้าต่างๆ หรือตรวจสอบกิจกรรมดีๆจาก Grab ขั้นตอนที่ สอง การกรอกฟอร์มแลกรับของขวัญ เมื่อท่านทราบจำนวนแต้มสะสมของตัวเองแล้ว ท่านสามารถเข้ามาในหน้าแลกแต้มสะสม เพื่อดูรายการของขวัญพรีเมียมที่เรามีให้ได้ หลังจากนั้นคลิกเลือกประเภทของขวัญที่ต้องการแลก แล้วคลิก Submit คำขอแลกของท่านจะถูกบันทึกเข้าระบบ หากท่านต้องการจะทำรายการแลกของขวัญชิ้นถัดไป กรุณา Refresh หรือกดโหลดหน้านี้ใหม่อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบสถานะการอนุมัติของ หลังจากที่ท่านได้กรอกฟอร์มแลกของขวัญเข้ามาแล้ว กรุณาล็อกอินเข้าเว็บไซต์อีกครั้ง เพื่อติดตามสถานะการอนุมัติคำขอของท่าน การอนุมัติอาจใช้เวลา หนึ่งถึงเจ็ด วันหลังจากที่ท่านส่งคำขอเข้ามา อย่าลืมเข้ามาติดตามสถานะบ่อยๆนะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อสถานะการอนุมัติเปลี่ยนเป็นผ่าน เมื่อสถานะการอนุมัติคำขอแลกของท่านเปลี่ยนเป็นผ่านแล้ว ยินดีด้วยค่ะ แปลว่าท่านมีจำนวนแต้มสะสมที่เพียงพอ และมีสิทธิ์เข้ามารับของขวัญพรีเมียมได้ ขั้นตอนที่ ห้า การเข้ามารับของขวัญ เพียงท่านล็อกอินโชว์หน้าคำขอแลกของขวัญที่มีสถานะการอนุมัติผ่านให้เจ้าหน้าที่ Grab เพื่อเป็นหลักฐานการรับของ เท่านี้ก็ได้รับของขวัญสุดพรีเมียมจากเราแล้วค่ะ กรุณาเข้ามารับของขวัญภายในวันจันทร์หรืออังคารถัดจากที่ท่านได้รับสถานะการอนุมัติผ่าน ณ สำนักงาน Grab อาคารธนภูมิชั้น สามสิบ หากไม่สะดวก สามารถเข้ามารับในวันจันทร์หรืออังคารของสัปดาห์ถัดไปได้ ของขวัญจะถูกเก็บไว้ เก้าสิบ วันหลังจากได้รับสถานะการอนุมัติผ่าน หลังจากนั้นบริษัทขอตัดสิทธิ์การเข้ามารับ โดยไม่คืนแต้มสะสม หากมีแต้มสะสมไม่พอแลกจะเป็นอย่างไร ในกรณีที่ท่านมีแต้มสะสมไม่เพียงพอในการแลก หรือทำการแลกของก่อนหน้าไปแล้วจนแต้มสะสมหมดและกลายเป็นติดลบ เมื่อท่านทำการกรอกฟอร์มแลกครั้งใหม่เข้ามา สถานะการอนุมัติจะแสดงทันทีว่าไม่ผ่าน ลืมอีเมลต้องทำอย่างไร หากท่านจำอีเมล address ที่ใช้สมัครขับกับ Grab ไม่ได้ ท่านสามารถคลิกที่หัวข้อจำอีเมลไม่ได้ เพื่อเข้ามาตรวจสอบอีเมลของท่านได้ค่ะ โดยใช้รหัสคนขับและเลขบัตรประชาชนสี่ตัวท้ายในการตรวจสอบ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถ Copy อีเมลที่แสดงขึ้นมาและนำไปใช้ล็อกอินได้ตามปกติค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม Grab หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับบริการที่เรามอบให้